ร่างกายของคุณถูกปกคลุมด้วยแก้ว ที่นี่ที่ไหน คุณอยู่ในยานอวกาศลำใหญ่ที่อยู่ไกลจากบ้านมาก แสงวาบสว่างต่อหน้าคุณ คุณเห็นคนสวมชุดป้องกันและหน้ากากป้องกันแก๊สพิษ เมื่อคุณลืมตา มีอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์แปลกๆรอบตัวคุณ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน นักวิทยาศาสตร์สวมหน้ากากตบไหล่คุณเบาๆ แต่แล้วคุณจะเห็นเครื่องสแกนอีกเครื่องซ่อนอยู่ มีป้ายติดว่า ประมวลผลความทรงจำ เฮ้ นั่นอะไรนะ แกทำอะไรกับฉัน คุณพยายามลุกขึ้น แต่รู้ว่าแขนขาของคุณถูกมัดไว้กับโต๊ะ และหัวของคุณถูกรัดด้วยสายรัด ความตื่นตระหนกครอบงำคุณ แต่แล้วคุณก็ได้ยินเสียงที่สงบและอบอุ่น อรุณสวัสดิ์สกาย ปล่อยฉันนะ ไอ้หนูใจเย็นๆ ทุกอย่างโอเค เธอแค่เจอปัญหาเข้าเมื่อวานน่ะ นี่เพื่อนร่วมงาน ทำไมพวกคุณมัดเขาแบบนั้นล่ะ เขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดซะหน่อย ใช่ไหม นักวิทยาศาสตร์ปล่อยคุณให้เป็นอิสระ และชายในชุดขาวยังคงมองมาที่คุณพร้อมรอยยิ้มกว้าง ฉันชื่อด็อกเตอร์เมอร์วิล ฉันรับรองว่าเธอปลอดภัยอย่างแน่นอน เธอเข้าร่วมในการทดลองที่น่ากลัว และเราได้ช่วยเธอไว้ แล้วแก้วทั่วร่างกายของผมล่ะ ผมจะเอาผิวเดิมกลับมาได้ไหม แน่นอน วันนี้เพื่อนร่วมงานของฉันจะทำยาพิเศษให้เธอ มันจะใช้เวลาสักหน่อย แต่ในตอนเย็นเธอจะดูเหมือนเดิม และพรุ่งนี้เราจะช่วยเธอกลับบ้าน ในระหว่างนี้เพื่อนร่วมงานของฉันจะพาเธอไปที่ห้อง เธอต้องพักผ่อน อู้ดูเหมือนในที่สุดคุณก็หายใจออกสักที ดูเหมือนว่าคุณโชคดี และคนพวกนี้ต้องการแต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ นาฬิกาของด็อกเตอร์เมอร์วิลส่งเสียงปี๊บ ไว้เจอกัน สกาย เมื่อคุณเดินลงจากห้องโถงไปที่ห้องของคุณ คุณนึกถึงบ้าน และเรื่องที่ว่าในไม่ช้า นักวิทยาศาสตร์ที่เป็นมิตรเหล่านี้จะพาคุณกลับบ้าน พ่อของคุณคงเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ เพราะคุณไม่ได้กลับบ้านมาหลายวันแล้ว ทันใดนั้นตะแกรงระบายอากาศก็ตกลงมาจากเพดาน โดยตรงบนหัวของนักวิทยาศาสตร์ที่สวมหน้ากากคนหนึ่ง คนแปลกหน้าสองคน ผู้ชายและผู้หญิง กระโดดออกจากปล่องระบายอากาศ ผู้ชายชี้มือตรงมายังคุณ บนฝ่ามือของเขามีลูกบอลสีม่วงปรากฏขึ้น มันดูเหมือนก้อนพลังงาน ผู้ชายคนนั้นยิงลูกบอลนี้ แล้วมันก็พุ่งผ่านหน้าคุณไป คุณได้ยินเสียงปล่อยไฟฟ้าจากด้านหลังของคุณ เมื่อคุณหันไปมอง คุณจะพบว่านักวิทยาศาสตร์มีประกายไฟออกมาจากดวงตาของพวกเขา หัวของพวกเขาเริ่มจะเคลื่อนที่กระตุก จากนั้นก็หลุดออกและหล่นลงพื้น กลายเป็นว่านักวิทยาศาสตร์พวกนั้นคือหุ่นยนต์ เกิดอะไรขึ้นนะ ไม่ ไม่นะ ไม่เอานะ คุณสัญญาว่าจะพาผมกลับบ้านนะ คุณกำมือแน่นเพื่อจะต่อยคนแปลกหน้า พวกแกเป็นใครและต้องการอะไรกันแน่ พูดมาคำเดียวแคลร์แล้วฉันจะจัดการเขาทันที ผู้ชายตัวใหญ่คนนี้ดูน่ากลัว เขาพร้อมจะสู้กับคุณ ใจเย็นบ๊อบ สกายฟังนะ พวกเขาโกหกเธอ ฉันช่วยเธอกำจัดผิวแก้วได้ เธอจำฉันไม่ได้เหรอ ไม่ ทำไมล่ะ พวกนายดูไม่น่าไว้ใจเลย คุณแน่ใจว่าคุณเห็นพวกนี้เป็นครั้งแรก น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตาของหญิงสาว และคุณก็ได้กลิ่นน้ำมันเบนซิน กลิ่นนี้ทำให้คุณรู้สึกคุ้นเคย แต่คุณจำไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม เชื่อฉันสิ เราจะบอกเธอทุกอย่าง คุณไม่รู้ว่าทำไมแต่คุณจับมือเธอแคลร์พาคุณไปที่ประตูน้ำตาของเธอหยดลงบนล็อกจากนั้นเธอก็ดีดนิ้วและจุดไฟประตูเปิดออก คุณปีนขึ้นไปบนเก้าอี้และเห็นห้องประชุม ดูโน่นสิเธอจะเข้าใจทุกอย่างแต่เงียบๆไว้ล่ะ คุณได้ยินเสียงที่คุ้นเคยอีกครั้งมันมาจากช่องระบายอากาศดรเมอร์วิลนั่นเองนักวิทยาศาสตร์และแพทย์ที่ดูแลคุณมารวมตัวกันที่โต๊ะกลมที่หัวโต๊ะคือดรเมอร์วิล สุภาพบุรุษเรามาถึงส่วนสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้หลังจากช่วงสุดท้ายของการทดสอบเสร็จสิ้นเราจะได้ทีมผู้มีพลังพิเศษและด้วยความช่วยเหลือของพวกเขาในที่สุดเราก็จะยึดครองโลกได้ ทันใดนั้นนักวิทยาศาสตร์หลายคนวิ่งเข้าไปในห้องประชุมและกระซิบบางอย่างที่หูของเมอร์วิล เป็นบ้าไปแล้วเหรอตามหาพวกเขาตอนนี้จะปล่อยให้พวกเขาหนีไปไม่ได้ ปรากฏว่าหมอใจดีคนนี้แค่ต้องการใช้คุณและคุณเป็นเพียงหนูทดลองสำหรับเขา แต่มันเป็นไปได้ยังไงแล้วทำไมล่ะบ๊อบช่วยเขาหน่อยเร็วเข้า บ๊อบใช้ฝ่ามือแตะหน้าผากของคุณคุณเริ่มปวดหัวปวดหนักมากคุณเห็นความทรงจำของคุณต่อหน้าต่อตาตอนนี้คุณจำวิวจากหน้าต่างสถานีอวกาศแคลร์และเรื่องที่คุณถูกลักพาตัวมาที่นี่ได้ ฉันจำได้แล้วแคลร์สกาย เราต้องกลับโลกเดี๋ยวนี้พอฉันจะหาวิธีหยุดด็อกเตอร์เมอร์วิล ฉันรู้วิธีไปที่ที่จอดยานเราขโมยยานและบินกลับบ้านได้ แต่ก่อนอื่นเราจะช่วยทุกคนที่ถูกพามาที่นี่ด้วยเราปล่อยพวกเขาไว้ไม่ได้สกายฟังนะพวกเขามีหุ่นยนต์เป็นพันตัวและพวกเราก็มีกันแค่สามคนเท่านั้นเราทำไม่ได้หรอก พวกดูสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้สิบ๊อบเพิ่งพังหุ่นยนต์ด้วยลูกบอลแม่เหล็กไฟฟ้าทรงพลังส่วนเธอก็เผากุญแจได้ง่ายๆเราต้องรวมตัวกันและใช้พลังใหม่ของเราต่อสู้กับพวกเขา เธอพูดถูกสกายเราไม่เหมือนเดิมแล้ว แคลร์เธอช่วยบุกเข้าไปในศูนย์ควบคุมและเปิดห้องขังได้ไหมฉันกับบ๊อบจะปล่อยทุกคนและเราจะไปขึ้นยานกัน ได้สิ ตอนนี้คุณมีแผนหลบหนีแล้วแต่ทันทีที่คุณออกจากห้องคุณก็เห็นหุ่นยนต์หลายสิบตัวพวกมันกำลังเล็งปืน blaster มาที่คุณคุณถูกจับได้แล้ว ฮ่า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 คิดว่าวัยรุ่นอ่อนหัดสามคนจะเอาชนะฉันได้เหรอดีเลยเราจะดำเนินการขั้นตอนสุดท้ายของการทดสอบตอนนี้เลยเธอจะเป็นคนแรก คุณเห็นหุ่นยนต์นำเครื่องเลเซอร์ขนาดยักษ์มาที่ห้องแลบและชี้ไปที่แคลร์ แกพลาดแล้วตั้งแต่ตอนที่แกตัดสินใจเอาเรามาทดลอง คุณโกรธจัดและพยายามจะดิ้นให้หลุดแต่ผิวของคุณเริ่มแตกร้าวไปทั่วร่าง ดูดีๆสิสกายนี่เป็นความผิดของเธอฉันบอกให้เธอนั่งเงียบๆในวอร์ดของตัวเองแล้วแท้ๆคุณโกรธมากรอยแตกสีฟ้าปกคลุมผิวของคุณคุณกระชากสายรัดออกแต่หุ่นยนต์จับคุณไว้แน่นดรเมอร์วิลเปิดปืนใหญ่เลเซอร์เลเซอร์เริ่มส่งเสียงหึงอีกไม่กี่วินาทีแคลร์จะต้องเจ็บตัววัยรุ่นอ่อนหัดพวกนี้จะแสดงให้แกเห็นว่าตอนนี้พวกเขามีความสามารถอะไร คุณหลับตาและจินตนาการถึงการกระโดดจากต้นไม้แม่ของคุณอยู่ที่นั่นเพื่อรับคุณเธอกอดคุณและพูดว่าลูกคือฮีโร่ของแม่สกายและจะเป็นฮีโร่ของแม่ตลอดไปคุณลืมตาของคุณหัวใจของคุณเต้นเร็วขึ้นและคุณใช้แรงผลักหุ่นยนต์ออกไปได้ อาร์ เลเซอร์ทำให้คุณเจ็บแต่รอยร้าวหายไปอย่างรวดเร็วคุณเห็นว่าแขนขวาของคุณกลายเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่างนี่อะไรนะแสงสว่างเจิดจ้าขนาดนี้มาจากไหนแขนของคุณกลายเป็นเพชรงั้นเหรอเยี่ยมไปเลย คุณเห็นหุ่นยนต์วิ่งเข้าหาคุณอีกครั้งแต่พวกมันถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆด้วยการโจมตีอันทรงพลังของคุณยิ่งคุณโกรธมากเท่าไหร่ร่างกายของคุณก็จะยิ่งแข็งขึ้นเท่านั้นและยิ่งมีเพชรมากขึ้นเท่านั้นสกายหยุดใจเย็นๆนะไม่อย่างนั้นทั้งตัวเธอจะกลายเป็นเพชรและนั่นคือสิ่งที่เมอร์วิลต้องการ แคลร์พูดถูกยิ่งอารมณ์เชิงลบของคุณแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ร่างกายของคุณก็จะยิ่งเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเท่านั้นดรเมอร์วิลรีบไปที่ทางออกคุณไล่ตามไปแต่เขาหายตัวไปหลังประตูบานใหญ่คุณปล่อยเพื่อนของคุณให้เป็นอิสระแคลร์กอดคุณและเศษเพชรก็หายไปจากร่างกายคุณแต่แขนของคุณยังทำด้วยเพชรช่วยคนอื่นก่อนที่หุ่นยนต์จะไปถึงฉันจะไปที่ศูนย์ควบคุมและเปิดห้องขังแล้วเจอกันที่จอดยานนะ แคลร์ระวังนะฉันคงไม่ให้อภัยตัวเองแน่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอหาฉันเจอแน่ยังไงล่ะ น้ำตาของแคลร์เอ่อออกมาแล้วเธอก็วิ่งหนีจากไปทิ้งหยดน้ำมันเอาไว้พวกมันเริ่มสว่างขึ้นและเริ่มติดไฟในวินาทีต่อมาโดยทิ้งร่องรอยไว้ข้างหลังเธอโดยวิธีนี้คุณก็กลับไปหาแคลร์ได้สกายเร็วเข้า คุณและบ๊อบวิ่งผ่านหุ่นยนต์หลายสิบตัวไปยังห้องขังบ๊อบพวกมันมีเยอะเกินไป เอาล่ะแตะนี่สิแน่ใจนะ คุณสัมผัสก้อนพลังงานสีม่วงด้วยมือเพชรของคุณลูกบอลผ่านมือของคุณและแยกออกเป็นหลายลูกซึ่งบ๊อบจะยิงตรงไปยังหุ่นยนต์ทำให้พวกมันพังทั้งหมดว้าวเจ๋งจังเลย ใช่เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริงเลย ระหว่างนั้นแคลร์ก็วิ่งไปที่ศูนย์ควบคุมหุ่นยนต์สองตัวขวางทางเธอพวกมันคว้าเธอไว้แต่ดวงตาของแคลร์เริ่มเป็นประกายดวงตาของหุ่นยนต์ก็สว่างขึ้นเช่นกันและพวกมันก็หยุดทันใดนั้นพวกมันเริ่มต่อสู้กันเองและแคลร์ก็วิ่งผ่านพวกมันไปเธอกดปุ่มและข้อความเปิดห้องขังทั้งหมดปรากฏขึ้นบนหน้าจอภาพ คุณกับบ๊อบเห็นประตูห้องขังในโถงทางเดินเปิดออกหญิงชรามองออกมาจากห้องขังแทนที่จะเปิดตาเธอกลับมีแสงสปอตไลท์สว่างจ้าแทนคุณยายเราต้องหนี นั่นหมาของฉันนี่เจ้าเม่นแคระมานี่ทุกคนตามฉันมาเราจะพาพวกคุณกลับบ้าน หุ่นยนต์หลายตัวกำลังรอคุณอยู่ที่โถงทางเดินคุณได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่ข้างหลังคุณ เจ้าเม่นแคระเอาเลยจัดการพวกเศษเหล็กพวกนี้ซะ คุณหันกลับไปและเห็นว่าหมาของคุณถอยห่างออกไปแล้วกระโดดเข้าไปในดงหุ่นยนต์มันแปลงร่างเป็นเม่นตัวใหญ่กลางอากาศมันชนพวกหุ่นยนต์ด้วยหางของมันแล้วกระแทกพวกมันล้มลงคุณกอดหมาของคุณและยิ้ม เก่งมากแต่เราต้องหาชื่อเล่นใหม่ให้แกแล้วล่ะ คุณเกือบถึงที่หมายแล้วคุณมาถึงประตูยักษ์ที่นำไปสู่ที่จอดยาน เรามาถึงแล้วเราเป็นทีมที่เจ๋งสุดๆไปเลยเดี๋ยวนะแคลร์อยู่ไหน บางทีเธออาจจะถูกจับเราต้องรีบแล้วล่ะสกายถ้าเธอไม่ไปด้วยฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้นทันใดนั้นก็มีเสียงอันน่าสยดสยองเข้าหูคุณคุณปวดหัวคุณเริ่มบิดตัวและล้มลงกับพื้นในเวลานี้ด็อกเตอร์เมอร์วิลก็ถือเครื่องปล่อยพลังขนาดใหญ่ ฉันขอโทษสกายเขาตามไฟที่ฉันเหลือไว้เป็นร่องรอย คิดว่าตอนนี้ตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วงั้นเหรอชอบสิ่งประดิษฐ์ใหม่ล่าสุดของฉันไหมล่ะ ฉันมีข้อเสนอให้จะสู้ต่อไปก็ได้และไม่ช้าก็เร็วพวกเธอทุกคนจะแพ้อยู่ดี หรือฉันจะเปิดประตูและปล่อยทุกคนไป แต่เธอสกายจะต้องมากับฉันสกายอย่าทำอย่างนั้นนะ เราระเบิดประตูได้เราต้องทำอะไรสักอย่างได้สิคุณลองเสี่ยงและหนีได้แต่ทุกคนได้รับบาดเจ็บแต่ถ้าคุณยอมจำนนคุณจะไม่ได้กลับบ้านของคุณอีก ตกลงปิดเครื่องนั่นได้แล้ว คุณต้องไปกับด็อกเตอร์เมอร์วิลและตอนนี้เธอจะลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นฉันจะเปลี่ยนเธอให้เป็นเพชรที่จะช่วยให้ฉันควบคุมโลกทั้งใบได้ ด็อกเตอร์เมอร์วิลกดปุ่มและคุณเอามือปิดหน้าในขณะนั้นทางเดินทั้งหมดสว่างวาบเนื่องจากแสงจ้าลำแสงหักเหภายในแขนเพชรของคุณและพุ่งกลับไปชนกับด็อกเตอร์เมอร์วิล จู่ๆด็อกเตอร์เมอร์วิลก็เปลี่ยนไปตอนนี้เขาดูเหมือนคนธรรมดาที่มีใบหน้าเป็นมิตรโอ้ทุกคนว่าไงเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่อยากเชื่อเลยตอนนี้เขาเป็นคนที่สูญเสียความทรงจำสกายเราได้โอกาสแล้วหนีกันแล้วเราจะเปิดประตูนี้ได้ยังไงทันใดนั้นคุณยายก็เดินไปที่ด้านหน้าแสงที่มาจากดวงตาของเธอโฟกัสมากขึ้นเธอมองไปที่ประตูและในบริเวณที่แสงตกกระทบทางผ่านไปอีกฝั่งหนึ่งปรากฏขึ้น คุณเห็นทีมของคุณวิ่งผ่านประตูไฟดับลงทางปิดด้านหลังของคุณ ตอนนี้ไม่มีอะไรจะหยุดคุณไม่ให้กลับบ้านได้ เราจะได้กลับบ้านแล้วตอนนี้ฉันต้องนึกทุกอย่างที่พ่อสอนฉันให้ออก คุณกำลังบินผ่านอวกาศที่มืดมิดในที่สุดก็เป็นอิสระเสียทีบ๊อบและแคลร์อยู่ใกล้ๆเจ้าเม่นแคระอยู่ที่เท้าของคุณ มีใครเห็นคุณยายสุดเจ๋งของเราบ้างไหมเธอช่วยเราผ่านประตูมาได้ยังไงน่ะ คุณยายขยิบตาและทุกคนก็หัวเราะ นายช่วยเราไว้กัปตันสกายฉันขอโทษที่ทำตัวขี้ขลาด แต่ถ้านายไม่ช่วยเราก็คงผ่านไม่ได้หรอกเดี๋ยวนะนายพูดว่ากัปตันเหรอแน่นอนสิกัปตันทุกคนเห็นด้วยไหม สมาชิกลูกเรือคนใหม่ของคุณยิ้มและพยักหน้า เธอคือฮีโร่ของฉันฉันหวังว่าเธอคงไม่คิดว่าฉันจะทิ้งเธอไปใช่ไหมคุณโน้มตัวไปหาแคลร์แล้วหอมแก้มเธอมือของคุณเปลี่ยนจากเพชรเป็นแก้ว แต่รู้ไหมยังไงฉันก็อยากได้ผิวของฉันคืนเธอบอกว่าเธอรู้วิธีการใช่ไหม เพื่อนของฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีความสามารถเมื่อเราถึงโลกเพื่อนของฉันจะช่วยเธอหวังว่าเธอจะไม่ใช่หุ่นยนต์นะ <laughs> ใครกันน่ะ พ่อเหรอแง่ล่ะพ่อเป็นคนเดียวที่โทรข้ามอวกาศได้ ลูกโอเคไหม คุณเห็นนายทหารในเครื่องแบบยืนอยู่ข้างหลังพ่อของคุณ ครับผมกำลังกลับโลกผมมีเรื่องจะเล่าให้พ่อฟังเยอะเลยพ่อดีใจที่ได้ยินนะแต่ตอนนี้ลูกยังกลับโลกไม่ได้ สายตัดไปคุณตกใจและเริ่มกดปุ่มต่างๆ พ่อเดี๋ยวครับทำไมล่ะ ทันใดนั้นคุณก็รู้ว่าคุณโดดเดี่ยวในอวกาศและไม่มีทางกลับบ้านได้